อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนกับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนา พ่อผู้ใหญ่ที่ เอฟ ซี ถามหากันวันจันทร์ที่ หก ตุลาสองห้าหกแปด เบิ่งผลมื้อวันศุกร์กันก่อนพี่น้อง มื้อวันศุกร์เลขมันออกหกห้าสี่ เลขล่างก็คือแปดหกเด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อผู้ใหญ่หั่น จับคู่บ่เข้าดอกพี่น้อง พ่อผู้ใหญ่หั่น จับคู่บ่เข้าแต่ว่า เลขวิ่งแบบกอดข้อกันมาจับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อคู่งวดเพิ่นก็จับให้อยู่เด้ ทุกงวดเพิ่นก็จับให้อยู่เลขวิ่นบัดงวดนี้บัด เมื่อวันศุกร์บ่จับให้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ สี่กับห้าเพิ่นเน้นหากับมาเนาะพี่น้องเนาะ เลขมันออกนี่แหมเลขมันออกกัน ห้าสี่นี่ เลขวิ่งเลขวิ่งของเลขวิ่งของเพิ่นว่าเป็นสี่ห้านี่เห็นบ่มันกอดข้อกันมาเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อผู้ใหญ่ สี่กับห้ามานำกัน อ่ะมาตามกันต่อพี่น้อง วันจันทร์ จันทร์ที่หก วิ่งบนล่าง วิ่ง พ่อผู้ใหญ่เพิ่นสิเขียน เขียนเลขวิ่งก่อนเพิ่นจัง เขียนเลขวิ่งนำก้นเนาะพี่น้องเนาะ เขียนเลขวิ่งก่อน สองกับสาม เพิ่นเน้นสองพี่น้องเฮาระวังเด้อ เอายังพันได้เขียนอยู่สิระวังได้จั่งใดขอโทษพี่น้อง เลขวินเพิ่นนี่ก็มานำกันดีเดิ แจ้งข่าว เอฟ ซี ไว้เด้อ รัฐบาลไทยพ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้มาเด้อพี่น้องเด้อ ให้มาพร้อมกันนี่กับเลขลาวเพิ่นส่งมาให้นี่ เลขวินพ่อผู้ใหญ่นี่ เข้าเจ็ดกับแปดที่พี่น้องเลยเลขรัฐบาลไทยน่ะเข้าเจ็ดกับแปดเด้อ ของพ่อผู้ใหญ่นั่น อันนี้เอาเลขมือนี่เอาเลขลาวไปก่อนพี่น้อง มาเบิ่งเลขวินมานี่ เจ็ดแปดเก้า แปด เก้า สี่ ศูนย์หนึ่ง นี่เลขวิน อย่าหนีเจ็ดกับแปดเนาะพี่น้องนี่เจ็ดแปดเก้านี่อย่าหนีได้อพี่น้องอย่าป่าเด้อ เจ็ดแปดเก้านี่ จังใดต้องมีไม้เห็นนะเจ็ดแปดเก้านี่ จับคู่เจ็ด สอง เจ็ดเก้า สามเก้า แปด แปดหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง เพิ่นจับให้หกคู่หกหาง บ่มักเพิ่นจับคู่เราก็จับเอาวินเอาอยู่ในเลขวินนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นเน้นให้สามคู่ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า แล้วก็สี่หนึ่งอย่าหนีเก้านี้จะเดี๋ยวนี้อย่าหนีเจ็ดหนีแปดหนีเก้านี่พี่น้อง เจ็ดแปดเก้านี่อย่าป๋าอย่าถิ่มพี่น้อง นะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อบาทนี่ ลาวพ่อผู้ใหญ่ วันจันทร์ที่หก เพิ่นให้สองกับสามเพิ่นเน้นสอง ส่วนเลขวินนี่เจ็ดแปดเก้าสี่ศูนย์หนึ่ง จับคู่หกคู่บนล่างไปกับ เจ็ดสองเจ็ดเก้าสามเก้าแปดหนึ่งสี่ศูนย์ แล้วก็ สี่หนึ่ง เพิ่นเน้นที่เจ็ดสองเจ็ดเก้าแล้วก็สี่หนึ่ง บนล่างไปกลับเด้อพี่น้อง บ่มักเพิ่นจับคู่เราก็จับเอาวินเอา นี่ ลายมือของเพิ่น อ่ะแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกะจัดตะขัดกะพานเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะขอบคุญขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายครับผมเอาโชคหมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม